สวัสดีครับอยู่กับผมนุรถไถมือสองครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่ง เราทำ KUBOTA นะครับ แอล สองสองศูนย์หนึ่ง ตอนนี้เปลี่ยนซีล พี ที โอ ไป นะฮะ ยางใหม่นะครับ เบาะใหม่ยางใหม่ นี่ฮะ ยางใหม่สี่เส้นนะครับเบาะใหม่ยางใหม่เดี๋ยวแบตเตอรี่จัดให้ใหม่ สีใบดันทำให้เปลี่ยนซีลกระบอกใบดันไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวาน เก็บสภาพให้สวยๆเลยนะครับคันนี้ สีเราทำสีล้อสีใบดันไปสีเปลือกสีตัวรถยังอยู่ในสภาพที่ สวยงาม ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามก็เลยยังไม่ได้ทำให้ฮะ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายน้ำหม้อน้ำ จัดการเปลี่ยนถ่ายให้หมดแล้วนะครับ ไปถึงก็ใช้งานได้เลย คันนี้ KUBOTA แอล สองสองศูนย์หนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาอุปกรณ์ติดพ่วงติดตูดไปอันนึงฮะ ราคาไม่แพงแน่นอนครับผมรถพร้อมอุปกรณ์แบบนี้ เดี๋ยวจัดให้ครับเปลี่ยนยางไปแล้วสี่เส้น นี่ฮะ เดี๋ยวล้างเพิ่มเติมอีกหน่อยนี่ฮะดูดู ดูความสวยฮะประเก็นฝาสูบเดิม เกณฑ์ล่างเดิมอ่ะนี่ล้างเริ่มเห็นตัวละ ท่อยางหม้อน้ำนะน่าจะต้องเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนให้ นี่ฮะ แอล สองสองศูนย์หนึ่ง ฝากุ้งฝาเกียร์สวยครับล้างแล้ว นี่ไล่ระบบไฮดรอลิกไปเรียบร้อยแล้ว ไม่เหลืออะไร พวงมาลัยแน่นดีนะฮะอันนี้ อ่ะซีมีอาร์ พี ดี โอ ลองลองใส่เกียร์ดิ มันเกียร์ไม่เข้าเอานี่เออหมุนไหม เดี๋ยว อ่ะลองลองหมุนดิหมุนไหม
หมุนพี่
หมุนไหม
ล็อก
อ่าโอเค นี่เปลี่ยนซีลไปให้ใหม่นะครับซีล พี ดี โอ เห็น ทำท่าจะซึมซึมรถนี่เดิมจัดเนี่ยสลักมาจากนอกยังอยู่อยู่เลย เดี๋ยวล้างอีกหน่อยนึงฮะ จะได้เห็นความสวยงามของตัวรถ พาชมอะไรดีอันนี้ เนี่ย เดิมสวยเลย นี่น้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายไปเรียบร้อยแล้ว แบตเตอรี่จะจัดให้ใหม่ หม้อน้ำก็ถ่ายน้ำไปละ น้ำใสดี พยายามทำให้พร้อมใช้มากที่สุดนะคันนี้ เครื่องดีเกียร์ท้ายดีนะครับ อ่ะฝากด้วยครับท่านใดที่สนใจติดต่อครับศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สามฮะ นุรถไถมือสองครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ